ของพี่ฟรีนเหรอ ยาดม Cool Fever
สวัสดีค่ะ ชาวโมโนเอนเตอร์เทนนะคะ ฟรีนนะคะ คุณสามค่ะ จาก GAP The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
เบกกี้นะคะม่อนจาก Gap The Series ทฤษฎีสีชมพูค่ะ
ต่อจากวันนี้ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกันในทุกวันโปรดรู้เอาไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหน
ดีใจ
ใช
เนาะตื่นเต้นด้วยแบบ
่ มันมันขึ้นเร็ว
อืม เร็วมากคือตอนแรกอะพวกเราแบบไม่ได้คิดว่าจะมีคนแบบชอบเราหรือว่ารักเราเยอะขนาดนี้เลยใช่ค่ะ
มากๆค่ะ ใช่ค่ะ อืม
ต้องขอบคุณคุณสามกับน้องม่อน
ใช่ที่ทำให้คนรู้จักฟรีนเบคค่ะ
ใช่ค่ะหนูประกวด Miss Teen Thailand ใช่ค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสแบบเอ่อถ่าย เอ็ม วี โฆษณาอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆแล้วก็มาเล่นแอบหลงรัก The Series กับน้องแล้วทีนี้ก็เลยแบบได้มาเล่นซีรีส์เรื่องนี้
ของหนูก็ตอนที่หนูบินกลับมาจากอังกฤษค่ะมามาเรียนที่ไทยก็ได้โอกาสมาเล่นธารไทป์ The Series ค่ะ ก็เล่นเป็นน้องสาวชื่อว่าธัญญาค่ะ แล้วพอตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็มาเจอพี่ฟรีนที่แอบหลงรัก
อืม
แล้วก็น่าจะเห็นเคมีบางอย่าง อะไรก็ไม่รู้ก็ให้มาเล่น Gap The Series ค่ะ
พี่ผู้จัดค่ะก็คือเขาก็ส่งบทส่งนิยายให้อ่านเลยว่าแบบอ่าเดี๋ยวพี่ฟรีนเล่นเป็นคุณสามนะน้องเบคเป็นม่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอทีนี้ก็เลยแบบอ่านนิยายกันก่อนเพราะว่าตอนแรกเรายังไม่รู้ว่าเอเนื้อเรื่องเป็นไงอะไรยัง่ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้แค่ว่าเออตัวละครอ่ะเป็นประมาณนี้คุณสามเนี่ยเขาจะเป็นหม่อมหลวงเขาจะมียศจากคุณย่ามาด้วยใช่ค่ะแล้วเขาก็จะเป็นเอ่อ
ค่ะ มอนนะคะเออ ใช ใช่
ซี อี โอ สาวที่ต้องแบกรับความกดดันในในในบริษัทตัวเองด้วยทั้งจากที่บ้านทั้งคุณย่าบุคลิกเขาก็จะเป็นคนที่นิ่งเงียบเนียบไม่ไม่ไม่แสดงออกตามที่ในหัวเขาคิดเท่าไหร่เหมือนพูดอ้อมโลกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นคนที่ต้องสื่อสารทางสายตาให้ได้เยอะที่สุดเพราะว่าสีหน้าบางอย่างเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาจะทำทำสิ่งที่ตรงข้ามกับความรู้สึกเขาเสมอเลยอืม
อืม อืม อืม
ลองทำสายตาได้ไหมแล้วให้เดาหน่อยว่าเป็นสายตาอะไร
ได้
อ่ะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏。
ดีใจ ใช่ไหม happy ปะ
อืม happy
happy ค่ะน้องม่อนก็จะเป็นคนที่ lively สดใสค่ะ เราเป็นคนที่มอบ positive energy
ตรงกันข้ามสุด
ใช่มันคือแบบ contrast สุดๆอะเราจะแบบครอบครัวเราจะอบอุ่น พ่อแม่ support ทุกอย่างแม้ว่าอยากทำอะไรก็เอาเลยลูก
ๆอืม
เอาเลยลูก เราก็ได้เจอกับคุณสามตอนตอนเด็กๆ เขาก็เลยกลายเป็นไอดอลของเรา
อืม สวย สวย หมายถึงน้อง
<laughs>
คือตอนแรกเจอน้องแล้วแบบอืมน่ารักจัง ตอนนั้นเขายังเด็กอยู่เลย แล้วก็แบบ
หนูไม่เด็กแล้วเหรอ
ไม่รู้ ตอนนี้ไม่เด็กแล้วค่ะ ตอนนี้โตแล้วค่ะเนาะ ก็ตอนนั้นก็ไม่รู้จะคุยกับเขายังไงค่ะ คือต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยณณวันแรกที่เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เวลาพี่ฟรีนนิ่งๆอ่ะจะมีความดุดุนิดนึงแล้วคือเราเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าเข้าหา
เขาหาก่อน
ก่อนนะใช่แต่ว่าเราเราอยากเข้าหานะมันมีอะไรบางอย่างที่แบบเอออยากเข้าไปคุยด้วยแต่ว่าจะอยากคุยกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ๋อตลก
แล้วพอรู้จักแล้วอะ เออ จอย จอยเวอร์ปะ
จอยเวอร์
<laughs> เออเราเราไม่เกรงเนาะแต่เป็นการตื่นเต้นมากกว่าเนาะมันคือ
ใช่มันตื่นเต้นเพราะมันคือวันแรกที่
อืม
ทุกอย่างเลยทุกอย่างมันอาจจะช้าด้วยวันนั้นมันแบบการเซตของทุกอย่างของวันแรก
อืมมันยังไม่ flow เท่าไหร่
ใช่
เราเหมือนเรายังจูนเขาติดไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะ เหมือนว่าถ้าเราไปเป็นคุณสามน้องเบคไปเป็นน้องม่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เหมือนเราต้องฟังบีฟจากผู้กำกับค่อนข้างเยอะกว่าปกติคุยกันทุกวันใช่ค่ะต้องคุยกันทุกวันว่าแบบวันนี้เป็นไงโอเคไหมอะไรที่แบบไม่โอเคบ้างก็
คุยกันค่ะ อืม
จอยจอยสู้ๆอืมกอดกอดใช่
เราก็ให้กำลังใจสู้ๆนะวันนี้ก็ทำได้เธอ ไม่ไม่เคยคิดเลยค่ะ
ไม่คิดเลยมันมันไม่หนูไม่คิดด้วยซ้ำว่าแบบวันหนึ่งมันจะมีคนที่เขารอเราแบบเยอะมากๆขนาดนี้
อืมมาหาเรา
ใช่
มามายืนรอตั้งนานมา
อืม
มาแต่เช้าอะค่ะ
เราไม่เชื่อตัวเองด้วยซ้ำว่าแบบตอนแรกเอ้ยเราจะทำได้หรอบทบาทนี้คือพอสุดท้ายมัน
อืม
success มันเห็นผลลัพธ์ที่ดีอะหนูก็แบบไม่เสียใจที่วันนั้นพยายามมากๆทุ่มเทมากๆ
ใช่
ซีนที่หนูชอบที่สุดน่าจะเป็นซีน อี พี สิบเอ็ด ที่ช่วงทิ้งท้ายล่าสุดเลยค่ะที่ปะทะกันที่วังหม่อมย่ารู้สึกว่ามันเป็นซีนที่ทุกคนได้ปล่อยของแล้วก็สู้กันแบบสุดใจเลยอะเพื่อที่จะแบบอืมไปถึง goal ของของตัวละคร
ถ้าของหนูก็ซีนซีนเดิมเหมือนกันค่ะก็ขอแต่งงานที่ทะเล
อืม
หนึ่งเพราะว่าหนูอะชอบทะเลมากๆบรรยากาศคือแบบอ้าวอย่างเงี้ย <laughs> มันมันน่ารักมากๆเลยอะหนูก็ชอบที่แบบม่อนเป็นคนที่ขอมันมันไม่ต้องเป็นคุณสามหรือใครคือมันเป็นม่อนที่ขอ
มันคือการลบบรรทัดฐานในสังคมได้อย่างหนึ่งแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องแบ่งโพให้ใครแบ่งการขอการอะไรให้ใครถ้าถ้าถ้าคนสองคนมารู้สึกเหมือนกันอะหนูว่ามันแบบ
อืม
lovely อะแบบ
อืม
จริงเหรอขอฉันเหรอฉันดีใจฉันยินดีอย่างเงี้ยมันน่ารักค่ะโอ้หนูไม่หนูไม่ติด
อ๋อไม่ติดไม่ติดคืออยู่กับคนนั้นแล้วรู้สึกว่า
ตึกใช่ อืม
มันรู้สึกดีจังเราทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยแค่แบบ
อืม มันใช่ใช้ความรู้สึกทั้งหมดหนูไม่คิดว่าแบบจะต้องเป็นผู้ชายที่อย่างงี้อย่างงี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมากั้นกรอบตัวเองเลยว่าแบบบางทีเรารู้สึกกับคนนี้ก็พอแล้ว
แต่เป็นสเปคอะ
ไม่ม
ไม่มี
ี พูดจริงหนูไม่มีไม่ไม่ไม่รู้เลยว่าจะต้องตั้งสเปคตัวเองยังไงเพราะรู้สึกว่าที่ผ่านมาแค่รู้สึกก็พอแหละ
ไม่มี
แล้วแบบข้างๆหรือเปล่าแต่คุณจะรู้สึก
อ่ะ
เอา คุณพี่เขาก็เป็น shipper ดีเนี่ย
พายเรืออยู่พายเรืออยู่
คือคือคือกระแสแรงจนแบบติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยนะทั้งไทยและต่างประเทศได้ดูเท่รนด์บ้างหรือเปล่าได้แอบ
อืมถูกถูกใช
ดู
เข้าไปส่องไหม
อู้
ดูทุกวีค
หนูเล่นหนูเล่นทุก week เลยแล้วก็จอยกับพี่ๆเขาตลอดเนาะ
ใช่เราเราก็นั่งแต่บางทีก็เล่นไม่ทันเพราะว่าพี่พี่พิมพ์เร็วมาก
พี่ๆเร็วมากหนูแบบโอยเร็วเกินนะดิทำไงเนี่ยอย่างเงี้ย
ด้อม freenbeck เนี่ยเห็นว่าไปห้างเป็นปรากฏการณ์ห้างแตก
ไม่ไม่ขนาดนั้น
มันแตก
<laughs>
หนู
จริง
คือตอนคือแต่แต่ก่อนก็อาจจะยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าตอนนี้ครอบครัวเราเติบโตไปถึง
คนเยอะใช่ไหม ใหญ่นู่นแบบ
นู่น <laughs> ก็เลยเราก็จะฮัลโหล
ใช่หนูพยายามแบบเห็นรู้หรือเปล่า
อย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยใช่ค่ะน่ารักมาก
อ๋อ
เทรนเขา
ขอบคุณค่ะขอบคุณในทุกๆความรักที่โอบกอดพวกเราเนาะ อืมพวกเราก็ พยายามที่สุดเท่าที่จะทำได้ที่จะส่งความรักให้ทุกคนเหมือนกันแล้วก็จะบอกตลอดว่าจะอยู่ข้างๆเสมอเหมือนกัน
บางทีเราก็มีฝนตกในใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ส่งกำลังใจให้เราก็ทำให้เป็นวันที่สดใสขึ้นหรือวันไหนที่
อืม ทุกคนก็มี
ทุกคนมีเพราะมันเป็นเรื่องปกติเราก็เราก็จะส่งพลังบวกให้เหมือนกันค่ะ
อืม หนูเป็นบลิงอ่ะ
ไม่เป็นบิง
แบล็คพิงค์
อืมแบ็คพิง
ส่งบัตรไม่ทัน
ใช่แฟ
แฟนคลับก็
แฟนคลับซื้อบัตรให้น่ารักมากคือเราอ่ะไม่ไม่สามารถกดบัตรได้เลยแบบอาจจะ
ใช่ มันมันไปเร็วมากค่ะ
หมดแล้วแต้มบุญวันนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยได้พี่ๆแฟนคลับซื้อบัตรให้ให้เข้าไปชมแล้วน่ารักมากค่ะคือมันเหมือนชีวิตติ่ง complete อ่ะหนูเป็นเมนโรเซ่
โนเวนจีซู
แล้วหนูก็แบบนี่ยิบแซงเอยใดอะไรอืม
แล้วเราเป็นบลิงตัวจริงอ่ะ
ของจริงหนูของจริง ชานมโทรศัพท์ลิปสติก
ของพี่ฟีนเหรอ
นี่ล่ะ
ยาดม โคฟีเวอร์ แล้วก็หูฟังแล้วกัน
อ่าหูฟังโอเค ต่อยมวย <laughs> ฟังเพลงเล่นโยคะ
ของมีฟีนใช่ไหม
อ่ะ
ไปดูงาน art ไปคาเฟ่ ฟังเพลงแล้วกัน
อืมชีวิตหนูก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเราคงไม่ไปทำอะไรที่มัน adventure แบบเขาอะ
ไม่เอาสักหน่อยเหรอ
แล้วน้องหามพี่เข้าโรงพยาบาลไหม
อื
พูดมาก่อน
ม
เออต้องดูแลเลยนะ
แต่ดูแลเดี๋ยวดูแลแต่ดูแลเดี๋ยวดูแล
เออก็
นวดไทยนวดไทย
ก็ได
เนี่ยเดี๋ยวน้องไป้หัดนวดแล้ว
ก็ได้ก็ค่อยยังชั่วฝากเอ่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนนะคะฟรีนเบคนะคะแล้วก็สามารถดูเอ่อทฤษฎีสีชมพูได้ที่
เออ
Idol Factory YouTube Channel นะคะ
So hope you guys will continue to support freenbeck. Um, we'll always be here beside you, and thank you for your support, your endless support all the time.
อือ หือ
And yeah, don't forget to watch at YouTube Idol Factory.
ต่อ
ต่อจากวันนี้ให้ฉันได้มีเธอข้างๆกันในทุกวันโปรดรู้เอาไว้ว่าฉันนั้นไม่ไปไหนหากวันใดวันหนึ่งที่เธอเสียใจตัวฉันจะเปลี่ยนโลกเธอทั้งใบ ให้เป็นสีชมพู